สวัสดีครับ คลิปนี้จะมารีวิวการใช้ ปั๊มน้ำ DC 12 โวลต์ 300 วัตต์นะครับ กับแผงโซลาร์เซลล์ 100 วัตต์ โวลต์อยู่ที่ประมาณ 18-20 โวลต์นะครับ ตอนนี้ต่อแล้วก็ใช้งานได้นะครับ แต่ว่า สังเกตว่าความแรงนะครับ จะไม่แรงเท่ากับการต่อแบตเตอรี่โดยตรงนะครับ เพราะว่า ตัวปั๊มน้ำเป็นตัว 300 วัตต์นะครับ แต่ว่าแผงโซลาร์เซลล์ มีแค่กำลัง 100 วัตต์นะครับ ความแรงก็จะ น้อย ไปหน่อยหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะต่อไว้ให้ออกซิเจนกับ ปลาที่เลี้ยงไว้ในบ่อนะครับ เรามาดูที่มิเตอร์วัดกระแสนะครับ ตรงนี้ใช้กระแสไปทั้งหมด 3 แอมป์นะครับ ซึ่งคิดว่า ตัวโซลาร์เซลล์ 100 วัตต์นะครับ สเปค 5 แอมป์ ตอนนี้น่าจะจ่ายไฟได้แค่ 3 แอมป์นะครับ ตัวแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ตอนนี้ประมาณ 9 โมงนะครับ วางราบ ไว้บน นั่งร้านเฉยๆนะครับ ก็ตรงนี้ก็ไฟก็เลยไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ <coughs> ตอนนี้ก็อยู่ที่ 3 แอมป์นะครับ ซึ่งตรงนี้ถ้าเรา สามารถหันรับแดดตรงๆ ก็จะแอมป์ก็จะเพิ่มนะ เดี๋ยวผมลองเอียงแผงโซลาร์เซลล์ดูนะครับ ตอนนี้ผมจะดันแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ให้ขึ้นไปตั้งฉากกับ ดวงอาทิตย์นะครับ สังเกตว่าแอมป์จะขึ้นมาที่ 4.6 แล้วนะครับ ก็เกือบเท่า max ของตัวแผงนะครับ เดี๋ยวผมจะดันขึ้นสูงอีกนิดนึงนะครับ สังเกตว่าได้เกือบ 5 แอมป์เลยนะครับ ถ้าผมวาง ต่ำลงไปนะครับ <coughs> นะครับ ถ้าเราวางราบนะครับ ตัวแอมป์ก็จะตกลงมาที่ 3 อีกแล้วนะครับ แสดงว่าถ้าตอนเที่ยงนะครับ เรารับแดดเต็มๆ เราก็จะได้ไฟอยู่ที่ประมาณ 5 แอมป์ตามสเปคของโซลาร์เซลล์ 100 วัตต์นะครับ ซึ่งความแรงของปั๊มน้ำของเราก็ จะเปลี่ยนไปตามกระแส ที่ได้รับมาจาก องศาของแดดนะครับ ซึ่งตรงนี้ก็ ถือว่า ใช้ได้นะครับ สามารถสร้างออกซิเจนให้ได้ แล้วก็ถ้าใครอยาก ให้ตัวแผงโซลาร์เซลล์นะครับ สามารถจ่าย กระแสได้เต็มที่นะครับ ก็ต้องมีตัว ที่เขาใช้ควบคุม องศานะครับ ให้ขนานกับ ตัวดวงอาทิตย์ตลอดเวลานะครับ ตรงนั้นก็จะได้ กระแสที่เป็นแม็กของแผงจริงๆนะครับ ตามที่ได้ สาธิตให้ดูเมื่อสักครู่นะครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ